แต่คำว่าเราคุย เราคุยขอยอมรับเลย เวลาที่เรา ดาวหรือเรามีความรู้สึกที่ว่าเราน้อยใจ อ่าผัวเมียอยู่น้ำกัน มันมีมันมันมีแน่นอนที่ไม่เข้าใจกัน และรู้สึกว่าเราน้อยใจ อันนี้ก็ยอมรับยอมรับผิดว่าอ่ะเราอาจจะเผลอเผลอไปคุยกับ คนนั้นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังบวก เรามีพลังบวกแล้วเรารู้สึกว่า อ่าเรามีกำลังใจ แต่เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลยมันไม่ได้ใหญ่ถึงว่าฉันไปมีชู้หรือไปจีกันหรือว่าไปนอนน้ำกันมันไม่มีมันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นเลย แล้วพอพ่อบิ๊กหูว่าอ่ะฉันมีการคุย ฉันมีการคุย แล้วทีเนี้ยเขาก็ได้คุยกันเราก็ได้คุยกันแล้วเราก็ได้เปิดใจคุยกัน ว่าฉันคุยแบบไหนอะไรยังไง แล้วบีก็คือรับไม่ได้เพราะว่าเป็นคนที่หึงเมีย เป็นคนที่เป็นคนที่หึงหึงเมียมากๆและเรื่องแบบนี้คือนางรับบ่ได้ถึงแม้ว่ามันจะบ่ได้มีหยังก็ตามแต่นางรับบ่ได้ นางก็เลยคิดว่านางจะถอยออกมาก่อน ถอยออกมา แต่แต่เฮาบ่ได้คิดว่าเฮาจะเอาผู้ใดเข้ามา ในครอบครัวหรือว่าเขามาแทนที่คนในครอบครัวเด็ดขาดอันนี้ไม่ไม่เคยมีในความคิดและมันเป็นไปไม่ได้ ผัวเขาอยู่จังสีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่จังสี เราจะเอาผู้ใดมาแทนที่เขามันเป็นไปบ่ได้ มันเป็นไปไม่ได้มันเพราะหยัง เพราะในช่วงเวลาหนึ่งที่ฉันน้อยใจให้คุณ ที่ฉันเสียใจกับ สิ่งที่คุณปล่อยปละละเลย วันว่าง มื้อว่าง วันไหนที่ไม่มีงานอยู่บ้าน เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำข่อยเจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำลูกนำเมียเจ้าก็เลือกที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง เจ้าก็เลือกที่จะไปกับคนอื่น มื้อใดว่างข่อยก็คิดว่าเจ้าสิอยู่นำข่อยอยู่นำลูก พาลูกพาเมียไปดินเนอร์ไปกินข้าวนอกบ้าน แต่เจ้าก็เลือก ที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง ไปบาร์เกย์ไปบาร์โฮส ถามว่าถ้าข่อยบ่คิด ข่อยก็ต้องคิดบ่ เฮ้ว่าทำไมวันว่างๆทำไมไม่อยากอยู่กับเมียวะ นี่มันมีความมันมีความ อัดอั้นตันใจคือบางเรื่องบางอย่างที่เฮาอยากจะมีความสุขกับผัวกับครอบครัว แต่คุณก็เลือกที่จะไปแบบนั้น ถึงแม้ว่าเออข่อยก็ว่าเออบ่เป็นหยังไปโลดบ่เป็นหยังไปโลด มันก็ไม่เป็นไรหรอกคุณไปแต่มันบ่อยเกินไปไหม อันนี้มันเป็นมันก็เป็นความผิดพลาดมันเป็นความผิดพลาดของเราที่เราเอาความน้อยใจเอาความรู้สึกที่มันสะสมมา เอาความรู้สึกที่มันสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเฮ็ดให้เรารู้สึกว่าเราน้อยใจ อืม ความรู้สึกมันดาวมันน้อยใจ มันก็เลยทำให้เราพลาดที่เราไปคุยแล้วเรารู้สึกว่าเออมันเออคุยแล้วรู้สึกดี แค่นั้นแต่ไม่มีเรื่องชู้สาวไม่ได้มีบ่ได้ไป เฮ็ดอีหยังที่มันเกินเลยเด็ดขาดไม่มีแน่นอน แต่ในสิ่งที่คุณโพสต์หรือว่า หรือว่าคุณไลฟ์สด มันสื่อออกมันสื่อออกไปคือจังว่า ข่อยนี่ซั่วหลายเราคุยกันแล้วเราคุยกันก่อนหน้านี้แล้วแต่ แต่ก่อนอ่ะแต่ก่อนที่จะโพสต์น่ะคือบ่คุยกันก่อนคือบ่ถามกันก่อน อืมแล้วทำไมถึงพูดถึงเรื่ององค์กรถามว่าองค์กรคืออะไรคือตอนเนี้ย บิ๊กโพสต์ไปโพสต์ไปแล้ว แล้วไลฟ์สดไปผลกระทบ ผลกระทบมันกระทบทุกอย่างมันกระทบทุกอย่าง มันบ่เป็นเรื่องที่จะมานั่งเว้านั่งไล่ดอกพี่น้องมันเป็นเรื่องของครอบครัว แต่ในเมื่อว่า มันเกิดมันเกิดมันล่ามปามมาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องมาเว้า ในส่วนของเฮาในจุดของเฮา ในส่วนที่เราผิดพลาดเรายอมรับว่าเราผิดพลาด แต่เราไม่ได้คิดว่าเราจะทำร้ายครอบครัวทำร้ายครอบครัว มันไม่มีใครมาแทนที่เขาได้อยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น แต่คนก็ตีความหมายของโพสต์แล้วก็ของไลฟ์สดนางไปต่างๆนานาข้อยก็ต้องออกมาบอกในส่วนของข่อย
เขาคุยกันภายในหลังบ้านเขาคุยกันแล้วนะคะ
คุยแล้วคุยทุกอย่างเราคุยกันแล้วเราคุยกันหมดแล้ว เออในส่วนที่เราผิดเราขอโทษแล้วเราก็พูดไปหมดว่าทำไมฉันน้อยใจเธอฉันน้อยใจเธอเรื่องอะไร ฉันเสียใจเรื่องอะไร มันก็มีสะสม อารมณ์ผู้หญิงความรู้สึกผู้หญิงน่ะจะรู้ดี
นั่งก็เข้าใจว่าที่เมียเป็นย้อนหยังเมียเว้าให้ฟังนั่งก็เข้าใจได้วันคุยกันน่ะ
นั่นก็ขอโทษคือกัน
บิ๊กบิ๊กก็เข้าใจหมดแล้วก็ขอโทษว่าที่ปล่อยปละละเลยและให้มีช่องโหว่แบบนี้ คือมือตุกข่อยคุยกันนั่นคุยรู้เรื่องทุกคนบิ๊กก็เข้าใจแพรวก็เข้าใจเข้าใจว่าปัญหามันเกิดจากหยัง แต่บ่ฮู้ว่าผู้ใดไปยุยงส่งเสริมให้นางต้องโพสต์ต้องเป็นแบบนี้
แต่ที่ตอนนั้นคือยังยังยังไม่ได้ให้เขา ให้คนนั้นออก ในในส่วนที่เขาทำงานมันก็เป็นเรื่องของการทำงาน มันเป็นเรื่องของการทำงาน แล้วเราก็คิดว่า ถ้าเกิดว่าออกตอนนั้น อ้าว แล้วคนในวงต้องมีคนถามหนึ่งสองสามสี่ อืม คือวงมันก็มันกำลังไปได้ดีก็ให้มันดำเนินต่อไป อ่า ให้มันดำเนินต่อไปแต่เราอะคุยกันแล้วว่าเราเออโอเค เฮาหูจักแล้วว่าจุดจุดผิดพลาดคือหยัง คือเราคุยกันหมดแล้วไม่ใช่ว่าไม่คุย อันนี้คุยแล้ว
และนี่คือการออกมาไลฟ์สดเปิดเผยล่าสุดและก็ว่าสิเป็นเทียสุดท้ายของแพรวพราวแสงทองนะครับนี่คือในมุมของแพรวพราวแสงทองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องก็ฟังแพรวพราวแล้วก็ไปฟังบิ๊กแล้วก็ ใส่วิจารณญาณเอานะครับใส่คำว่าใส่วิจารณญาณเอานะครับฟังทั้งสองฝ่ายอย่าฟังอย่าฟังฝ่ายเดียวฝ่ายหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเออเดี๋ยวสินำคำเว้าของบิ๊กนะครับล่าสุดนี่หลังจากที่แพรวพราวนี่ออกมาไล่สดไล่นี้แล้วบิ๊กนะครับก็ออกมาเว้าในมุมมองของบิ๊กคือกันนะครับ